มาระโกบทที่สองข้อยี่สิบสองและไม่มีใครเทเหล้าองุ่นใหม่ใส่ถุงหนังเก่าถ้าทำเช่นนั้นเหล้าองุ่นจะทำให้ถุงนั้นขาดก็จะเสียทั้งเหล้าองุ่นและถุงด้วยเขาย่อมเทเหล้าองุ่นใหม่ใส่ในถุงหนังใหม่เท่านั้นเป็นการง่ายที่เราจะจมอยู่กับชีวิตคิดว่าเราไม่ได้ไปไกลกว่านี้แล้วเท่าที่เราทำได้เราคิดว่าเราจะไม่สามารถหยุดยาเสพติดได้ไม่สามารถหายดีได้ไม่สามารถทำให้ความฝันเราสำเร็จได้หลายครั้งสิ่งที่ฉุดรั้งเราไว้ก็คือการถอยหลังไปสู่ความคิดเก่าๆของเราพระเยซูตรัสว่าไม่มีใครเอาเหล้าองุ่นใหม่ใส่ถุงหนังเก่าเวลาที่ถุงหนังมันเริ่มเก่าถุงหนังก็จะแข็งและกระด้างถ้าคุณใส่เหล้าองุ่นใหม่ลงไปเหล้าองุ่นจะขยายถุงนั้นและทำให้ถุงนั้นขาดพระเยซูกำลังตรัสว่าคุณไม่สามารถมีชีวิตใหม่ด้วยความคิดเก่าๆได้ถ้าคุณคิดว่าคุณจะไปถึงขีดจำกัดของคุณแล้วคุณก็จะไปได้แค่นั้นแต่ถ้าคุณคิดว่าปัญหานั้นใหญ่เกินไปก็จะแก้ไม่ได้มันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละครับพี่น้องพระเยซูสอนบอกว่าให้เราเทเหล้าองุ่นใหม่ใส่ในถุงหนังใหม่เท่านั้นถ้าคุณคิดว่าคุณจะไม่สามารถเจอคนที่เหมาะสมคุณก็จะไม่เจอไม่ใช่ว่าพระเจ้าทรงไม่มีพระพรความโปรดปรานหรือการเพิ่มพูนที่พระองค์ให้คุณได้แต่เป็นเพราะว่าถุงหนังของคุณมันเก่าคุณคิดแบบเก่าๆคุณจะต้องรับเอาความคิดแบบใหม่เข้ามาจากพระคัมภีร์เริ่มเชื่อในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นฝันให้ใหญ่ขึ้นมีความคาดหวังความเชื่อมากขึ้นคุณไม่ได้ถูกจำกัดโดยสภาพแวดล้อมของคุณโดยสิ่งที่กีดขวางโดยเจ้านายของคุณหรือโดยวิธีที่คุณได้ถูกเลี้ยงดูให้เติบโตขึ้นมาความโปรดปรานหนึ่งจากพระเจ้าสัมผัสคุณก็จะนำคุณพุ่งไปข้างหน้าดังนั้นผมอยากหนุนใจให้พี่น้องมีความคิดใหม่ตามพระคัมภีร์ให้พระเจ้าเปลี่ยนความคิดเราให้เราเป็นถุงหนังใหม่และรับน้ำองุ่นใหม่เข้ามาให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์สร้างเราให้มีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ไม่ใช่ชีวิตที่จมอยู่ในอดีตขอบคุณที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งการเพิ่มพูนพระองค์มีบางสิ่งบางอย่างใหญ่กว่าให้แก่เราในอนาคตขอพระองค์ช่วยเราขจัดถุงหนังเก่าแห่งความคิดเก่าๆที่จำกัดความเชื่อของเราจำกัดอนาคตของเราแต่เราจะมีถุงหนังใหม่ที่รับสิ่งใหม่จากสวรรค์ในนามพระเยซูเอเมน